นี่คือคลิปหลักฐานที่แสดงเห็นว่า ประเทศไทยเป็นเจ้าอาณานิคมที่แท้จริงในภูมิภาคนี้นะครับ กษัตริย์ไทยเป็นผู้แต่งตั้งกษัตริย์เขมร ในคลิปนะครับ ไทยเคยปกครอง เขมรมา 400 กว่าปี ความจริงคือความจริงนะครับ โดยที่สื่อเขมรพยายามบิดเบือนหลอก คนทั่วโลก แต่ความจริง ก็เป็นความจริงนะครับ หลอก ประชาชนในประเทศของตัวเองได้ แต่หลอกคนทั่วโลกไม่ได้ครับ ในคลิปแสดงเห็นว่ากษัตริย์ไทย เป็นผู้แต่งตั้งกษัตริย์เขมรในการปกครอง ก่อนที่เขมรจะทรยศหักหลัง ไปเข้ากับฝรั่งเศส และกลับมาแหวงกัดคนไทยในปัจจุบัน เป็นประเทศที่เลี้ยงไม่เชื่อง